สวัสดีครับ สวัสดีเด็กผีทุกคนที่ผ่านทางมาครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องและเพจเล็กๆของเราครับ LSW เด็กผีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงประเด็นของปอปอกบากับราฟ รังนิกกันนะครับว่าราฟ รังนิกนะครับผมมี conference นะครับดราม่านิดนึงนะครับเกี่ยวกับ ปอปอกบานะครับก่อนเกมที่เจอกับนอริชซิตี้นะครับผมใน conference ข่าว ก่อนที่จะไปชมนะครับเนื้อหาสั้นๆนะครับแล้วก็ เป็นความคิดส่วนตัวของผมเองนะครับผมรบกวนนะครับรบกวนทุกคนนะครับกดติดตามนะครับแล้วก็กด subscribe ช่องของเราให้ด้วยนะครับ LSW เด็กผีครับช่องของเด็กผีสายอวยครับ ทีนี้นะครับเรามาพูดนะครับในส่วนของเนื้อหา ราฟ รังนิกนะครับพูดถึงปอปอกบากันเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังเลยนะผมไปฟังแปลเข้ามาเหมือนกันนะครับ ราฟ รังนิกนะครับ พูดถึงสถานการณ์ปอปอกบาไว้ว่า ผมจะไม่พูดว่าเขานะครับคุ้มกับ ไม่คุ้มที่จะรักษาไว้ แต่แน่นอนว่านักเตะต้องอยากเล่นนะครับและอยากอยู่ในสโมสรนะครับสโมสรที่ใหญ่ อย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่แล้วนะครับหากนักเตะ ไม่ต้องการเล่นให้กับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับในระยะกลางหรือระยะยาว ผมไม่คิดว่านะครับไม่สมเหตุสมผลเลยที่ จะมีแนวโน้มให้เขาเปลี่ยนใจที่ เป็นสโมสรขนาดใหญ่ ที่มีการสนับสนุนที่ยอดเยี่ยมจากกองเชียร์ ผมไม่คิดว่าจะมีใครในสโมสรนะครับโน้มน้าวให้นักเตะอยู่ต่อ แต่อีกด้านหนึ่งนะครับผมมารอดูกัน ผมได้พูดกับคุยกับเขาแล้วนะครับประมาณสิบห้านาที ทางโทรศัพท์ เมื่อ สองสาม วันก่อน ให้เขากลับมา ฟิตเต็มที่ซ้อมกับทีมแล้วมาดูกันว่าจะอยู่ตรงไหน ทีมพัฒนาไปอย่างไรนะครับในตอนนั้น เขาสามารถเป็นผู้เล่นคนสำคัญได้ แต่เรื่องจริง คือผมไม่ใช่โค้ชของปอปอกบาแค่คนเดียว ผมเป็นโค้ชของผู้เล่นทุกคนคนอื่นๆด้วย และความทะเยอทะยานของเขา ผมคือต้องการ ทำให้เขานะครับผมทั้งหมดเป็นนักเตะที่ดีขึ้นหมายถึงนักเตะโดยรวมนะครับนักเตะทุกคนในโลกฟุตบอล มัน เป็นไปไม่ได้ที่จะพัฒนาผู้เล่นรายบุคคลโดยทีม ไม่ประสบความสำเร็จเลยเพราะฉะนั้นนะครับประเด็นนี้นะครับผมคิดว่าราฟ รังนิกมองที่ภาพรวม สโมสรเก่าของผมนะครับพยายามที่จะทำให้ แน่ใจว่าควรทำกายภาพบำบัดฟื้นฟูในสโมสร เท่าที่ผมสามารถบอกได้ฝ่ายแพทย์นั้นดีมาก โดยแนวทางการทำกายภาพบำบัดที่แตกต่างกันหลายวิธี ผมไม่ต้องการให้ผู้เล่นทำกายภาพบำบัดฟื้นฟู ในต่างประเทศหรือที่อื่น การตัดสินใจของปอปอกบานะครับผมเกิดขึ้นก่อนที่ผมจะมาทำสำหรับในอนาคต ผมได้คุยกับฝ่ายแพทย์ แล้วว่าอยากให้นักเตะที่บาดเจ็บอยู่ที่นี่นะครับ จากที่ผมเห็นจากเห็นจากเขาตอนนี้ ผมมองว่าเขาเป็นมิดฟิลด์ หรือ มิดฟิลด์มากกว่ากองหน้าหรือปีกซ้ายนะครับ แต่ถ้าผมนะครับได้รู้จักเขาเมื่อเขาฟิตเต็มที่ เรามาดูกันว่าตำแหน่งไหนที่เหมาะสมกับเขามากที่สุด ถ้าเกิดจับประเด็นใจความสำคัญจากข้อความนี้ได้นะครับผม ก็ มันเป็น conference ของ ราฟ รังนิกที่ ได้ใจได้ใจผมไปประมาณหนึ่งเลย อย่างแรกเลยนะครับที่อยากจะพูดคือเขามองว่า ปอปอกบา ปอปอกบานะ ไม่ใช่ผู้เล่นที่ ควรที่จะ ให้ความสำคัญมากกว่าคนอื่น ราฟ รังนิกครับให้ความสำคัญกับผู้เล่นทุกคน ต้องบอกอย่างนี้ครับ คือเขาพยายามนะครับผมควบคุมนักเตะทุกคนให้อยู่ในกรอบในระเบียบของสโมสร แต่เมื่อถ้าปอปอกบานะครับผม ไม่อยู่ในกรอบแล้ว เขาก็ช่วยอะไรไม่ได้ เขาสร้างกฎขึ้นมาเขาก็ต้องทำตามกฎ เขาอยากให้ปอปอกบานะครับผมกลับมาฟื้นฟูสภาพร่างกายที่สโมสรมากกว่าที่จะไปฟื้นฟูสภาพร่างกายที่ต่างประเทศ อันนี้คือราฟ รังนิกพูดเลยนะ เออ และสิ่งที่เขามองเห็นจากปอปอกบา เขาไม่ใช่กองหน้า เขาไม่ใช่ปีกซ้าย แต่เขาคือมิดฟิลด์ เรามารอดูกันนะครับว่า ปอปอกบาเมื่อฟิตเต็มที่เขาจะอยู่ ในตำแหน่งตรงไหนในแผนของราฟ รังนิก จะเป็นมิดฟิลด์ตัวรุก หรือจะเป็นมิดฟิลด์ตัวกลาง เรามาดูกัน แล้วลองมาดูกัน นี่คือ conference นะครับของราฟ รังนิก ถ้าเกิดใครมีความคิดเห็นยังไง ก็กดนะครับผม กดพูดคุยกันได้ด้านล่างนะครับผมใต้คลิปได้เลย ส่วนนะครับคืนนี้นะครับผมคืนวันจันทร์เป็นคืนจับฉลาก เดี๋ยวช่วงเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับเรามาคุยเกี่ยวกับการจับสลากนะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกัน นะครับนี่คือทั้งหมดของคลิปวันนี้ครับผมใครที่ถูกใครที่ ชื่นชอบคลิปแนวแบบนี้นะครับรบกวนกดติดตามกดไลค์ให้กับ เพจและ channel ของเรานะครับ ด้วยนะครับ LSW เด็กผีครับเจอกันวันหน้าเดี๋ยวเรามาพูดเรื่องของ ยู ซี แอล กันสวัสดีครับ